เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลา มาม่าพาเอวาลองมาดูโรงเรียนที่ใหม่เผื่อว่า ขึ้นป.1 เผื่ออาจจะ เปลี่ยนโรงเรียนก็เลยลองมาดู โรงเรียนก็อยู่ไม่ไกลบ้านนักถ้าเกิดรถไม่ติดก็ประมาณสัก10 นาที ก็เลยพามา ดูที่จะชอบไหมโรงเรียนฐานปัญญา เผื่อจะชอบนะก็เตรียมตัวไว้เพราะว่าอีกเทอมหนึ่งก็จะจบอนุบาล3แล้วเย่ ทำไมอ่ะ
มีแต่หนู
วันอาทิตย์เขาเปิดเหรอ เอวา
เขาไม่เปิดดิ
พักทานข้าวอย่างเงี้ยเราไปดูรอบๆก่อนก็ได้เขาพักทานข้าว
โอ้ยเห็นเขากินข้าวอยู่ตรงนู้นน่ะ
นี่ไงมีสนามเด็กเล่นด้วย ไปดูรอบๆก็ได้ลูก
English โปรแกรม ถ้าอินเตอร์ต้องเป็น English English โปรแกรม
เครือเดียวกันเหรอ
ค่ะ
อ๋อเครือเดียวกัน
แต่นู้นเป็นอินเตอร์ไปเลย
เอวา
อ๋ออินเตอร์ไปเลย
เย่
อันนี้ภาษา ห้อง STEAM ก็จะมี STEAM แต่ของเราเป็น STEAM แต่โรงเรียนอื่นอาจจะเป็น STEM
เออต่างกันยังไง
เพราะว่ามันจะมีเหมือนการทำชิ้นงานแล้วให้
นี่อนุบาลเลย
นี่อนุบาลอนุบาลก็จะมีห้องภาษาจีนห้องดนตรีอยู่ข้างบน
ครับ
พี่ยาพาเดินชมเลยนะสองห้อง
ไปห้องครูยาก่อนได้แล้วก็จะมีกรอบเด็กๆก็จะมาศึกษาเรื่องของการเขียน1 2 3เราก็จะเรียน แบบง่ายๆก่อนเลเวล1 2ใช่ไหมคะหลังจากนั้น3 4ก็จะเริ่มแบบใส่มอเตอร์ เลเวล5ก็คือทดสอบเต็มที่ทุกอย่างค่ะจะ active activity จะโอเคไหมจะ response เป็นยังไงทุกอย่างอยู่ที่หนูลูกคุณครูสอนเต็มที่ที่เหลืออาจจะมีแค่ bilingual แต่อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าสมมติว่าจบจากเราคุณแม่เลือกโรงเรียนได้เลยว่าอยากอยู่ที่ไหนอยากทำอะไรอะไรประมาณนี้เพราะถามว่าพื้นฐานเขาแน่เด็กเราเป็นที่ต้องการของโรงเรียนอื่นสมมติไอวา ห้องนี้เลย คุณแม่
เอวาด้วย
เชิญดูได้เลยค่ะเชิญได้เลย เดี๋ยวให้เอาของแป๊บ
พี่เอวาเรียนด้วยนะเดี๋ยวพี่เอวาเรียน
อันนี้เขาไม่ได้ปิดแอร์ไว้เลย แอร์เย็นฉ่ำ นะเอวาคุณครูไม่ได้ปิดแอร์ไว้
หนูว่าจะ
อยากมาเรียนไหมโรงเรียนฐานปัญญา
จริงๆ
อ้าว ดูสถานที่เรียนเสร็จเรียบร้อยคุณแม่ว่าไง กลับ
แล้วสีน้ำเงินหายไปไหน
อืม อ่า
ป๊ามันเลือกไม่ได้ ทำไมกดดีอยู่ ทำไม
เอ้ย
โอเค
อินเตอร์ไม่มีห้อง
ดู โรงเรียนเสร็จเรียบร้อยมีเวลา เลยพามาวัดนาคปกมาไหว้พระกับวัดนาง
พี่โมเดล
ชีนะวัดนางชี
พี่เป็นใคร มาทำไม และพี่โมเดลอ่ะ